ปี สองพันห้า TOYOTA FORTUNER สามจุดศูนย์ V โฉม ปี ศูนย์ห้าถึงศูนย์แปด เกียร์ออโต้ โฟร์วีล เครื่องดีเซล รถบ้านมือเดียววิ่งน้อย ไม่เคยชน สภาพดีมากๆ ขับดี พร้อมใช้ สภาพนี้หายาก รถมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดง ใช้น้อย รับประกันไมล์แท้ ไม่เคยมีอุบัติเหตุ สีเดิมทั้งคัน น็อตไม่มีขยับเลย ประวัติชัดเจน ตรวจสอบได้จริง ระบบ โฟร์วีล ใช้ได้ดีปกติ เครื่องดีมาก ขับดี ยางดี สภาพแบบนี้หาไม่ได้แล้ว ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท นัดดูรถแบริ่งสุขุมวิท หนึ่งร้อยเจ็ด สนใจโทร ศูนย์เก้าหก แปดสามหก สามแปดเก้าหนึ่ง